ตำซั่วเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเลยมื้อนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูอัน ตำซั่วเด้อครับเด้อตำซั่วอัน ถาดง่ายเลยใส่นมเส้น นมเส้นอัน กากหมูพี่น้องเอ้ย สลัด โสมพี่น้อง มาละ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมา ลองเบิ้ง เอา แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ โอ้นี่กินกับอันนมเส้นนี่พี่น้องเอ้ย กินกับอันตำซั่ว โฉมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเลยพี่น้อง ป๊าด กินหมดบ่ถาดบางไงนี่มันต้อง กินหลายคนเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ป๊าดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยน้ำ อืม อืม อืมพออมนะงามคักพี่น้อง อืม แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ตำซั่วนมเส้นพี่น้องเอ้ย บักฮุ้งพร้อมกากหมูพร้อม พี่น้องเอ้ย อืม อืมตัวเบลา พี่น้อง อืม คือเบิ้ง อืม ปลาร้าพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อู้ ปาด ปาด อืม กับหมูพี่น้อง อืมเข้ากันครับกัน อืม พี่น้องมากินนำกันเลยมันหลายโพดบ่เหมือนดอกมามามาเข้ามาเลย ส่งเข้ามามาเพาะแม่มาข้าวเหนียวมาพร้อมเลยมามามาซอยกันกินเร็วเร็วพี่น้องมา เพาะ แซ่บมาเลย มาหลายคนยังแซ่บมา เอาจาน เอานั่นมาให้คนนะเอาหอยมานำตั้งก็ได้ บัง มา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 
น้ำไปเจ๊
มาทางนี้ มานี่มานี่
ข้าวเหนียว
มา เข้ามาเลยเลยพี่น้องมาผู้เฒ่ามากินนำกันให้มันบ่หมดดอก มาเหลือกินกันเร็ว
กินได้ไหมล่ะ
เอาถ้วยมา
โอ้คนพันเลยหลังมือไว้จับเงินจับที่
มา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 
โอ้โห
เอา
คุณได้จ้ะ
เขามีเขาพร้อมพี่น้องเอ้ย เอามาซุ่มกันซุ่มกันพี่น้องมา มีอันบักหอยมาแก้มพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่ บักหอย โขงบักหอยอัน บักหอยหอยขมพร้อม มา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  เอา จานมาแบ่งออกไปคนเขามาถึง ชอบดีนี่ ถือกัน ถือกันครับ ครับ มามาทอนมาอีกทอนมาอีกทอนมาอีก บวงมาบวงมา อาจารย์ ตักไปคนเฒ่าอยู่นู่นก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นไปเอา
มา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  โอ้หลายคักแก เหมือนบอกเว้ย ปาด
มันก็ยัง
กับแก้มอย่างดี เห็นหลายครับ จำเข้ากันคักวะ นั่นนี่พี่น้องเอ้ย เข้ากันคัก
จานใส่กล้วยนี่ ว่าจะมาตักกันนี่ จานซ่อน
ได้เพาะพี่ครับได้เพาะ
เอาหลายบ่ เอาหน่อยเดียวเสร็จแล้วกูน หน่อยเดียวก็ครึ่งช้อนนั่นแหละเนาะ
เอา เอาแบ่งเอาไป
หน่อยเดียวก็ครึ่งช้อนตัว เพิ่มหน่อยเนาะ
เอาผักอะไรเอาผักเอา ผักเอา
ผักขา
ลุงแดงแซ่บบ่
แซ่บว่านี่แม่ แซ่บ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 
เอาผักขาบ่ โอมเนี่ย
เชื่อบ่ไหวหรอก แม่ม แซ่บครับ พี่น้องเอ้ย ซุ่มๆ ไปคนละคำสองคำ ดู
แซ่บเลยตรง
จานบักใหญ่เลย
กินเลย
นี่ก็ร้านค้า
จับเอา จับเอา เออ
ร้านค้าที่เฮาไปกินกับบ่แซ่บแล้วก็ย่องทำพิธีซื่อๆ
แซ่บบ่ แซ่บอีหลีเฮ้ยอีเหลน
อยู่ปีใหม่เนาะ มันหิว
แซ่บอีหลีเฮ้ยอีเหลน
มันหิวซื่อเนาะ ไปเห็นซะล่ะ
คักขนาด
ฮะ เอาปากกามันเว้าพื้นกูอีกแล้ว
คักขนาด พี่น้องเอ้ย จับเอา งั้นก็จับเอาพอ นั่นไม่ได้ เรียกกินคือว่าเอาโลดล่ะ ไปลองชิมดูจะรู้บ่ มันแซ่บบ่ ลองท้องก่อนเด้ ฮะ
กินข้าวเหนียวมันหอม
อ่ะ คือมันมีคนมาเข้ากล้องหนึ่งวะ
รวมไม่รอ รวมไม่รอไม่เข้าแล้ว
ดูแต่หลังกล้องกันด้วย เอ้า เนี่ย ตำซั่วนี่มันแซ่บดีว่ะ
อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้าน แซ่บๆ เฮา
กินได้ดีเลยนะ
ผักชะอม
เพิ่งไปที่ได้กิน
ผักขาพี่น้อง แซ่บ
พอแล้ว กินรส ไม่ มันคือยาวเลยตรง ขอใหม่ คือนะ จิ้มบักหอยขมเนี่ย
เออ บ่พอหรอก กินไม่ได้ เอ้ย ยอดแซ่บ
เนี่ย บักหอยขมเนี่ย มันกินกับตำส้มมันเข้ากัน
นั่น
เข้าพวกเชอรี่เนาะ
โอ้ เดี๋ยวรับพี่น้องก่อน ลาเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย